ถ้าหากชาติหน้ามีจริง ขอให้เรามีความรักกับเขาบ้าง ชีวิตในชาตินี้ ก็เฝ้าคอยหวังว่าจะมีคนมารักคนที่มีปานอัปลักษณ์แบบนี้ เจ้าน่ะจะมีชีวิตที่ยาวนาน จงมีความสุขให้มากๆค่ะ
คำกล่าวของนายหญิงได้กลายมาเป็นคำสาปที่ทำให้ข้าไม่มีวันตาย เรื่องราวของแมวน้อยอายุร้อยปี ชีวิตที่ยาวนานที่ทำให้ข้าต้องพบเจอสิ่งต่างๆมากมาย ทั้งสงคราม ภัยพิบัติ หรือเหล่ามนุษย์ที่หลงระเริงไปกับความสงบสุข ต่อให้เบื่อหน่ายโลกนี้มากเพียงใด ข้าก็ดันมีร่างกายที่ไม่สามารถตายได้ ข้าอยากจากที่นี่ไปพบกับท่านผู้นั้นเหลือเกิน ช่างเป็นใบหน้าที่มีความสุข เสียเหลือเกินนะเจ้านี่ ยังไงก็ขอให้เจ้าไม่ต้องมาพบเจอมีชีวิตแบบข้า จับได้แล้ว หยุดนะเจ้ามนุษย์ จะรังแกข้าหรือ หรือว่าจะพาข้าไปสังกัดกันอะไรนั่น ข้าไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับมนุษย์พวกนี้อีกแล้ว ทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้ แค่ไปหน่อยนะโทษที แต่ยังพาไปเจอเจ้ากอกตอนนี้ไม่ได้ ต่อไปจากนี้ นี่คือบ้านใหม่ของเธอนะ หน้าหนาวปีนี้น่ะจะหนาวมากๆ ผมไม่อยากปล่อยให้เธอหนาวตายหรอกนะ ถ้างั้นจากนี้ไปก็ฝากตัวด้วยนะ โปตะ โปตะ อย่ามาตั้งชื่อหวยข้าแบบนั้นสิ ชื่อของข้าคือ คืออะไรนะ เธอไม่ต้องอยู่ตัวคนเดียวแล้วนะ ช่างเถอะ ไม่ใช่ว่าจะไม่เคยโดนเก็บมาเลี้ยงสักหน่อย หลังจากนั้นก็ทิ้งข้าเพราะไม่ชอบบ้าง บอกว่าข้าไม่น่ารักบ้าง เจ้านี่เองก็คงทิ้งข้าในสักวันเช่นกัน ข้านะไม่มีวันกลับไปมีความสุข เหมือนดังเดิมตอนนั้นได้อีกแล้ว โปตะ อ่ะ โปตะด้วย โปตะ โปตะ ไอ้เจ้านี่ รับมือยากจริง เจ้ากอง แกน่ะดูไม่ทุกข์ไม่ร้อนเลยนะ อะไรหรอเมียว ก็หมายถึงทำไมแกไม่กลัวว่าสักวันจะโดนเด็กคนนั้นเกลียดล่ะ หล่อเมียว แต่ข้ากลัวนะสิ แต่แกเองถ้าไม่ชอบก็คงหนีไปนานแล้วสินะ ฮะ ใคร ฮะ ช่วยไม่ได้ ข้ายอมหยุดต่ออีกสักหน่อยแล้วกัน ข้าเอง แกเองก็อย่ามายุ่งกับข้าให้มากแล้วกัน แค่สักพักเท่านั้น จนกว่าจะสิ้นฤดูหนาว จะมีสักวันที่ยิ้มอย่างมีความสุขเหมือนเจ้านี่หรือไม่นะ อีกสักพัก อีกสักหน่อย หยุดต่ออีกนิด อีกไม่นาน แมวนี่อายุไขสั้นจังเนาะ เจ้ากองเป็นแมวที่ใจดีมากเลยล่ะ ตอนนั้นคนที่เจอเธอแล้วพาผมไปดูก็คือเจ้ากองนั่นแหละโปตะ อยู่ไปด้วยกันนานๆนะ เพราะงั้นไงถึงได้เกียรติการที่อยู่ร่วมกับใครสักคน ต่อให้มีชีวิตอยู่ต่อไปก็คงไม่มีวันเจอคนคนนั้นอีก ถ้ายังไงก็ต้องตายจากกันไปอยู่ดี สู้ไม่รักใครเลยก็คงจะดีกว่า อืม อยากแนะนำให้เธอรู้จักเป็นคนแรกเลยล่ะ
ดีใจจังเลย เมื่อก่อนฉันก็มีแมวเป็นเพื่อนเหมือนกัน
โปตามานี่หน่อย จะแนะนำให้รู้จักนะ
หากชาติหน้ามีจริง
คู่มั่นของผมเอง
ขอให้ได้ลองมีความรักกับเขาบ้าง
เรื่องนี้เป็นเรื่องราวแมวน้อยอายุร้อยปี ที่ได้พบกับความสุขในที่สุด